จัดให้ลูกค้าจัดไปนะคะ เป็นตู้ทึบลูกค้าสำหรับสายวิ่งงาน วันนี้จะให้แบรนด์หลักเลยนะคะ Single 3.0 S ปี23 คันนี้โคตรสวยแต่งซิ่งแต่งแม็กนะคะ ข้างในมีดิสมีวัดบูทมาให้อีกหนึ่งตัวลูกค้าจ้าไม่เพียงแค่50,000เท่านั้นนะคะ พร้อมราคาดีๆ คันนี้อยู่ที่ 449,000 บาท งวดตลอดสัญญาลูกค้า 7,500 บาทไว้ของเงินจอง 100 บาท หลังจากนั้นไม่มีเรียกเก็บค่าใดๆเพิ่มเติมนะจ๊ะ วายจัดให้แล้วลูกค้าคอกซิ่งกระบะซิ่งนะคะคันนี้ลูกค้าโชว์หน้าห้องเครื่องเลยนะคะ เครื่องยนต์ DDI ระบบเบรก ABS น็อตซอกเดิมๆคันหน้าเดิมๆแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้าคันนี้ได้ไปนะคะ เหมือนได้ป้ายแดงไปขับเลยแผ่นเพจอยู่ลูกค้าจ๋า แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ ถัดมานะคะลูกค้าก็จะเป็นตัวแม็กนะคันนี้นะคะก็จะได้ไปเป็นแม็กแต่งนะคะแม็กเวล1ชุดนะคะยางเก่าแล้วสึกหรอแล้วเดี๋ยววายเปลี่ยนให้คันนี้มือจับสีดำลูกค้า ระบบไฟฟ้าไมล์51,000วัดบูธนะคะ ฟังก์ชันวิทยุ แอร์เย็นลูกค้าคันนี้เป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่ายนะจ๊ะ ชืบนี่ body รถสวยๆเลย แล้วก็เดี๋ยวว่าพาดูท่อซิ่ง ซิ่งโดนใจนะคะนี่คันส่งของแน่นอนถ้าซิ่งแบบนี้นะจ๊ะ ลูกค้าจ๋านี่นะใหม่มากนะคะตู้ทึบนะ เข้าไปนะคะ ลูกค้าใส่ของได้เยอะค่อนข้างกว้างนะลูกค้าแล้วก็บอกแม่แรงอยู่ข้างในนั้นนะ แม็กไลเนอร์นะคะ ไม่บอกไม่ช้ำเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเพียงงวดแค่ 7,500 เท่านั้นลูกค้าจ๋า แล้วก็นี่เลยนะคะ คู่มืออยู่นะลูกค้านะ แอร์เย็นนะคะรถเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ สภาพ 99 ก็ว่าได้นะลูกค้านะ สำหรับใครนะคะที่มองหานะลูกค้า นี่เลยนะคะคอกตู้ทึบซิ่งนะลูกค้าเบอร์โทรไลน์นะปักหมุดให้ด้านล่างนะคะต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถถึงบ้านได้จ้า